Last we left Commander Video, his courageous contingent of charismatic compatriots was in hot pursuit of the fiendish Timbletot as they chased him into a realm above realms called the Hypersphere. It is at this moment, as if from nowhere, that a nefarious reality unfusion beam blindsides these five fearless friends. The always imperturbable Commander Video, shielding his elite assemblage of exceptional allies, takes the brunt of the blast and is sucked into an unknown dimension, a land of wondrous imagination found only at the apex of light and matter, a wavelength of the optical spectrum opened by the maniacal Timbletot to trap and enslave our gallant protagonist. Confused and companionless, our hero ponders his current position. The only thing that remains clear to him now is that he has fallen prey to a vulgar scheme full of villainy, which he must vanquish.
สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SBT Video Game กับเกม Bit Trick Runner 2 นะฮะเป็นภาค 2 ของเกม Bit Trick Runner ฮะเป็น First Play ของผมเหมือนกัน ผมยังไม่ได้กดเข้าไปเล่นเลยเนี่ยเพิ่งลงเสร็จแล้วก็อัดเลย โอเค งั้นก็มา <laughs> ลืมเอาไมค์ลงขอโทษที โอเค ก็สตาร์ทเกมกันเลย ยังไม่รู้ปุ่มยังไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะฮะ กดมาเล่นเลย โอเค Space Confirm แล้วก็ โอเค
The Welkin Wonderland.
อยู่ใน Wonderland ด่านแรกใช่ไหม Q just right J Character เลือก Character ได้ด้วยเหรอ โอเค เมื่อกี้เห็น <laughs> Super Meat Boy มาได้ยังไงอะโอเค มันอยู่ตัวเดียวนะ ก็ อ่ะ ตัวนี้แล้วกัน ก็นึกว่าจะมีให้เลือกหลายตัวนะ โอเค งั้นก็ด่านเนี้ย ด่านแรก ไม่รู้เล่นยังไงเหมือนกันนะ ก็ต้อง อุ้ย
Realizing the gravity of the situation, Commander Video plummets back through the layers of a once-known reality and into the soft, bulbous bosom
ล่วงต้อง ขอขอบคุณ น้อง ACG Alone Cast Game นะฮะที่ แนะนำเกมนี้ของผมมานะ ก็ เปลี่ยน บรรยากาศมั่ง
of a new one.
แค่แต่ Far Cry 3 เบื่อนะ
Unsure of the outcome, but retaining optimism, our hero is guided to his skyward perch and thus begins his stay in the Welkin Wonderland.
ก็ โอ้เข้ามาใน Wonderland กูเป็นอลิสนะฮะ เห็นตัวอย่างว่าเกมนี้ภาพสวยมากนะฮะ เป็นภาค2ภาพสวย เล่นได้อะขออย่างเดียวอย่าไปกวนตีนเหมือนมาริโอเนโกะก็พอ <laughs> I wanna be the guy ไกเดนกูก็ไม่เล่นนะฮะ โอเค J J jump J jump ได้ อ๋อโอเค J J jump J jump J U การบังคับก็ไม่ได้ถือว่ายากนะ โอ้ เฮ้ยคือโดนทีนึงกลับไปเริ่มใหม่เลยเหรอ ได้ โอเควิ่ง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 เอ้า กดไม่ทัน คือมันต้องมีจังหวะใช่ไหมเป็น เกมก็บอกอยู่ว่า Legend of Rhythm Alien นะฮะเป็น จังหวะ ต้องมีสเต็ปในหัวใจว่างั้นเถอะ ตึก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  ตึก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 ตึงเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้จะเก็บทองไอ้บ้าเอ้ย เก็บทองให้ครบ32แล้วก็จะผ่านด่าน อ๋อมีเพลง จับตามจังหวะ เฮ้ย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 ฮ่าเฮ้ยฮ่าเฮ้ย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  ฮู้ฮ่าโอ้ย ทองไม่ครบเลย โอเค checkpoint โอเค checkpoint โอ้ เฮ้ยโอ้ อึ๊บอ่ะอุ้ยเฮ้ยมันยากตรงนี้มันยาก โอเคไปใหม่ เฮ้ยโอ้ย ยังไงวะ ไปเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยโอ้ย เอา เดี๋ยวนะเฮ้ยตรงนี้มันยากจริง เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ไม่ให้เอาทองเลยไหมโอเคไม่เอาทองก็ได้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ยโดดไม่ทัน โดด2จังหวะได้ไหมเนี่ย โอ้โอ้ เฮ้ยกด space โดดได้กด space bar โดดได้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย จะ ผ่าน checkpoint ไม่ได้ไหมเนี่ย โอเคเฮ้ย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 โอ้โหโอ้ ดีนะที่มันมี checkpoint ดีที่มี checkpoint checkpoint โอ้ย ผ่านมาได้2ตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ต้องไวต้องไวต้องไว กด J อย่างเดียวเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ เฮ้ยยากเหมือนกันนะ ตอนแรกนึกว่าง่ายๆ โอ้ย น้องอโลนแค่ แนะนำเกมให้พี่ผิดแล้ว โอเคถึงมันจะไม่ กวนตีนเหมือนมาริโอเนโกะแต่มันก็ยากเหมือนกันนะ ต้องจับจังหวะให้ดี ไปแล้วเฮ้ยฮู้ฮู้ฮู้ เอามา ฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าฮู้ ยากว่ะ บิทริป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 ไม่ทัน บิทริปรันเนอร์บิทริปรันเนอร์ ฮึฮ่าฮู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 เฮ้ย ไม่โดดวะ ฮ่าฮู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 ฮ่าอุ้ยเฮ้ยได้แล้วอุ้ยได้แล้วโอ้ เฮ้ยได้แล้วโอ้โหว้าวโอ้ย กว่าจะผ่านตรงนี้ไปได้มันยากแค่ไหนมึงรู้ไหมโอ้ยไม่ยากอ้าว เพิ่งบอกว่าไม่ยาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย มันต้องไปสเต็ปอะ ฮู้ฮ่าเฮ้ยโอ้ย กดช้าไปว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ไม่ผ่าน โอเคฮะ20 นาทีนี้จะผ่านด่าน หนึ่งไปได้ไหมจะผ่านด่านหนึ่งไปได้ไหมเนี่ย โอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ ยังไงวะ เอายังไงกับผม จะเอายังไงกับผม เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มจะไม่ไหวแล้ว โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่แนวไม่ใช่แนว <laughs> ผมจมอยู่นี่กี่นาทีแล้วกี่ อีกแล้ว เฮ้ยมี ปุ่มอื่นนอกจาก J ไหมเนี่ยที่มันบังคับง่ายๆอ่ะมีไหม สเปซก็ไม่ถนัดสเปซก็กดช้า โอ้ โดนพอดี Bit Trip Runner อาจจะ คงไม่ได้เล่นเกมนี้อีกนานคงเข็ดคงเข็ด เอา10 นาทีของกูคืนมา ให้ตายสิให้ตายสิให้ตายสิ โอ้ย มา ขี้เก็บขี้เอ้ยไม่โดดวะ กด J แล้วนะกด J แล้วนะ กด J แล้วกด J โอ้ยนั่นน่ะมันไม่โดดเว้ย ฮือฮือฮือโอ้ย เริ่มทนไม่ไหวแล้ว ผมเริ่มทนไม่ไหวแล้วผมเริ่มทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้วโอ้ย สลัดผักผัดเผ็ดไอเห็ดสดเอ้ยอะไรกับอะไรอะไร อะไรอะไรนักหนา เอาไงเอาไงโอ้ ไม่โดดอ่ะ ไอสลัดผักผัดเผ็ดไอเห็ดสดโอ้ย ชนขอบก็ไม่ได้ ต้องกลับมาเริ่มใหม่ น้องไอน้องไอน้องไออโลนนายอโลนผมจำชื่อนี้ไว้นะฮะผู้ที่แนะนำเกมนี้ผม จะไม่ลืมพระคุณเลยปกติ เอาไงเอาไงเอา เข้าไป มึงจมอยู่มากี่นาทีแล้วกระตุกอีก จมอยู่ตรงนี้มาเต็ม10 นาทีแล้วนะ10 นาทีแล้ว10 นาทีแล้ว10 นาทีแล้ว10ไปไปไป ไป เฮ้ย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 โอ้ย fuck fuck มึงรู้ไหมคุณจะผ่านตรงนี้ไปได้มันยากแค่ไหน เอาไงเอาไงเหรอ เอาไงเหรอเอาไงเหรอเอาไง ไปแล้วฉลุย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 ย่าฉลูฉลูเฉลยเฉลย เฮ้ยเอาไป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 เอาดิเอาดิเอาดิ ไอ้สลัดผักผัดเผ็ดไอ้เห็ดสดไป โอ้ จะผ่านไปได้ไหมเนี่ย เอา มาเข้ามาเข้ามา ต้องชินกับจังหวะชินกับจังหวะรู้จัก step อะ รู้จัก step ไหม step โดนใจหัวใจโดนเธอ โอ้ ยากว่ะ คนมันไม่เซียนคนมันไม่เซียนคนมันไม่เซียนไม่ใช่เกมแบบนี้ โอ้รู้งี้ผมกลับไปเล่น Far Cry 3เหมือนเดิมดีกว่า โอเคเอามาเอามาเอาไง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 โอ้โหตาลายว่ะแม่งมึงวิ่งเร็วเกินไปหน่อย ไอ ตัวเนี่ยไอ ตัวอะไรวะตัวนินจาหรือว่าตัวอะไรเนี่ย มา โอ้ เหงื่อแตกร้อนเมืองไทยอากาศมันร้อนเมืองไทยอากาศมันร้อน ตาผมเริ่มลายแล้วจริง ตาเริ่มลายแล้ว แม่ง วิ่งเร็วความเร็วความเร็วเหนือเสียง ความเร็วเหนือเสียงความเร็วความเร็วความเร็ว มาเอาไง เอาโอ้ย เอ้ยผ่านนาทีดิมาแล้ว เอาไงโอ้ย สงสารเถอะ เล่นมากตาลายอะไม่ไหวอะไม่ไหวอะ แก่แล้วสุขภาพ สายตาไม่ดี จับจังหวะ จังหวะ จังหวะเฮ้ย มาฉลุยใช่แล้วฉมังไปไปไปเฮ้ย เฟิร์ก เฮ้ย ไอ้ดำไปไอ้ดำโอ้ย ประสาทตาเริ่มเสียประสาทนิ้วก็เริ่มไม่สัมพันธ์กันแล้ว ชิบหายแล้ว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  ประสาทนิ้วเริ่มช้าลงไปเรื่อยๆฮะเริ่มช้าลงไปช้าลงไปช้าลงอีกช้าลงหน่อยช้าลงหน่อยตากูลายแล้ว ช้าลงหน่อยนะไอ้ดำไปเร็ว โอ้ย ไอ้นี่มันขวางนะไอ้หมวกกันน็อกหนามเนี่ย อะไรกันตั้งหนาอะไรกับผมอะไรกับผมอะไรเอาอะไรเอาอะไรมากเอาอะไรมากฮะเอาอะไรเอาไงเอาไงไปไป โอ้ผ่านฉลุยฉลุย ประสาทนิ้วเริ่มช้าลงเรื่อยๆประสาทนิ้วเริ่มช้าลงเรื่อยๆเอาดิ ยังไงวันนี้ต้องผ่านด่านแรกไปให้ได้ มันจะผ่านได้ไหมเนี่ย โอ้ย เฮ้ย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 โอ้ โอ้ฉลุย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 ช้าลงหน่อยช้าลงช้าลงประสาทตาไม่ไหวแล้วประสาทนิ้วก็ช้าโอ้ มัน ไอ้พูดจริงๆนิ้วผมเริ่มช้าแล้ว โอ้ย ไม่ไหวว่ะแม่งยาก เนี่ยวันนี้เอาแค่ด่านแรกด่านแรกก็ได้ด่านแรกก็ได้เอาไงมา ตาลายตาลายตาลายแล้วจริงๆ สงสารกูเถอะนะโอ้ย โอเค สมาธิฮะสมาธิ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  ขนาดสมาธิ สมาธิสมาธิอยู่ในโหมดสมาธิอยู่ในโหมดสมาธิ สมาธิไม่เป็นรองใคร มา โดด โดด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  โดดโดดโดดโอ้ย ซุปเปอร์ <laughs> กูรู้แล้วกูซุปเปอร์ซุปเปอร์แค่ซุปเปอร์แค่ไหนอ่ะ มา โอ้ย เอ๊ใจเย็น ใจเย็นนะ ใจเย็น ใจเย็น โดดไปหามันทำไมลง ไอผมเบื่อไอ้นายพริกชี้ฟ้าสีเขียวนี่เต็มทนแล้วไม่อยากกลับมาเจอมันอีกแล้วขอผ่านฉลุยเลยได้ไหมอ่ะ ฉลุย ฉลุยโอ้ย เอาฉลุยฉลุย ฉลุย โอ้ เฮ้ยมันมีกระโดดไกลด้วยเหรอ เฮ้ย นั่นไงไอ้มันกระโดดไกลขึ้นจริง โอเคมันต้อง เอา ไม่ผ่านวะ โอเค เออ อือหือ นิ้วชาแล้ว นิ้วชาแล้ว โอ้ย ตาก็ลายแล้ว เฮ้ย โอ้ มันจะตายไปอีกเยอะไหมวะ ดูอีกตายอีกละ ตายอีกละ นิ้วชาละนิ้วชา นิ้วประสาทนิ้วประสาทนิ้วเริ่มช้าประสาทนิ้วช้าแล้ว โอเคไม่สนใจทองแล้ว โอ๊ย ขนาดไม่สนใจทองนะมัน ตึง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 โดดโดด fuck โอเค ชาวเกมเมอร์ก็พิจารณาเอานะฮะว่าควรจะมีเกมนี้เก็บไว้ในเครื่องหรือเปล่าควรมีไหมควรมีไหม เฮ้ย มาเอาไงเอาไง ตึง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 เนี่ยตรงนี้มันง่ายตรงนี้มันง่าย ตรงนี้มันง่ายง่ายอยู่ ง่ายทำไมกูติดตรงนี้ทุกทีเลยวะมันก็น่าจะเหมือนกันนี้ อ่ะเอาเข้าไปเบื่อละ เบื่อละเบื่อละเบื่อละเพลงเพราะเพลงเพราะเพลงอ๋อ ตึงตึงโอ้ยเอา เริ่มเพลงใหม่อะ โอ้ย โดด ผ่านได้บ้างไหมไม่ได้บ้างไม่ได้บ้างเอาไงเอาไงไอ้ ลืม โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เอาเข้านี้เอาเข้านี้เอาเข้านี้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  โอ้ย ง่ายๆครับ ตาลายแล้ว ไอ้บิทริปไอ้บิทริปไอ้บิทริปรันเนอร์ไอ้บิทริปรันเนอร์ใจเย็นใจเย็น ตึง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 โอ้ย เครื่องบินด้านหลังมันตกเป็นสิบสิบลำแล้วมั้ง ตายตายอย่างนี้ตาย โอ้โห นิ้วชาแล้ว นิ้วกลับมาฟิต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  กลับมาฟิตแล้วกลับมาฟิตแล้ว เมื่อยนิ้วแค่ไหนรู้ไหมรู้ไหมเมื่อยนิ้วแค่ไหนเมื่อย โอ้ยไอ้เนี่ย ขอผ่านในนี้ได้ไหม ขอผ่านในนี้เถอะนะไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ย เบื่อแล้ว เอาไง เดี๋ยวขอจัดการนิ้วก่อนระบบนิ้วรวนหมดละ ตากับนิ้วไม่สัมพันธ์กันแล้วตากับนิ้วไม่สัมพันธ์กันแล้ว เรายอมเสียสละทองบางก้อนเพื่อมาตกตรงนี้ไง เนี่ยยอมเสียสละโอ้ย ยอมเสียสละทองบางก้อนเพื่อมาตกตรงนั้น ทองบางก้อนทองบางก้อน ทองทั้งแท่งเป็นทองแท่งขี้เหลืองอ๋อยเลยโอเคไอ้ตรงเนี้ยอย่าทำกู อย่าทำกูอีก อ๋อ คนที่ชอบเกมแนวนี้มันก็ดีไปนะฮะแต่ว่า กดส้นตีนขนาดนี้แบบ ทำตากูลายแล้วให้ตายดิ ให้ตายเหอะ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 ให้ตายเฮ้ยอย่าค้าง บินอยู่กลางอากาศ โอเคไอ้บิดทริปวิ่งช้าๆหน่อยให้กูจับจังหวะมึงได้ดิ ให้กูจับจังหวะมึงได้หน่อยนะ อ๋อสงสารกูเถอะ ไม่เบื่อมั้งไงวะแบบ กลับมาเป็น10รอบแล้ว ไม่เบื่อเลยไม่เบื่อเลยไม่เบื่อเลยใช่ไหมไอ้ Bit Trip ไอ้ Bit Trip Runner ไอ้ Bit Trip Runner Bit Trip Runner ทำอย่างนี้ โอ้ยเจ็บคอ เจ็บคอเลยทำอย่างนี้ได้ยังไง เอาเข้าไป คือสัมผัส อารมณ์ความเบื่อนี่มันไม่ได้ต่างกับ มาริโอเนโกะหรือว่า I Wanna Be the Guy Gaiden เลยนะ คือไม่ผ่านสักที ไม่ผ่านไม่ผ่านสักทีผ่านได้ไหมผ่านขอเหอะขอรอบนี้พี่ขอรอบนี้พี่ขอไม่ได้มาขออย่างนี้ โอ้ย เอาเข้าไป นิ้วช้าหมดแล้ว เอา ยอมแล้วเอา มา พยายามกี่ครั้งก็ตามแต่ฉันก็ได้แต่ผิดหวัง ประสาทเริ่มเลอะเลือนแล้วฮะ โอเคแป๊บหนึ่ง โอเคเมื่อกี้พักนิ้วไปนะฮะมาเริ่มกัน ต่อ เฮ้ยโอ้โห ไม่นับ3 2 1ให้กูตั้งตัวหน่อยเหรอ โอเคพักนิ้วนะฮะพักนิ้วนิ้วฟิตนิ้วฟิตนิ้วกลับมาฟิตปังฟิตปังฟิตปัง ได้แล้วได้ ฟิตปังตรงนี้แหละอย่าทำโอ้ยแสบแสบ แสบ โอเค มาฟิตปัง ฟิตปัง นักวิ่งระดับทีมชาติยิ่งกว่านักวิ่งลมกดอีก รู้จักไหมโอ้ย เบื่อไอ้นี่จริงๆเลย ไอ้หัวเห็ด ไอ้สลัดผักผัดเผ็ดไอ้เห็ดสดเอ้ย มา จืบจืบฟิตปัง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 เฮ้ย ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านได้แล้ว อ้า พยายามกี่ครั้งก็ตามแต่ฉันก็ได้แต่ผิดหวัง จริงหรือหลอกทำไมไม่บอกกันที่รักที่หลอกเธอแค่บอกกัน ความช้าช้าที่เธอให้มามันช่างกดดัน ให้ฉันน้อยใจ น้อยใจ ความพยายามไม่เคยมีความหมายกับใจดวงนั้นเธอตอบแทนฉันด้วยการเหยียบน้ำเฮ้ยเฮ้ย โอ้พัน จะไปโดดหลบทองทำไมวะ ความพยายามไม่เคยมีความหมายกับคนอย่างเธอ ต่อให้ทุ่มเท ด้วยใจถึงใจ ฉันทำด้วยรักเธอมองความรักฉันมีค่ามากแค่ไหน ไปตายสิ เมืองไทยอากาศมันร้อนใส่บิกินี่กัน สายตา ตากูจะไปแล้วสมองกูโดน damage มากเลยตอนเนี้ย พักสายตาเธอนะคนดี หลับลงตรงนี้ที่ที่มีแต่เราสองคนสามคนสี่คนห้าคนเย็ดเย็ดแค่ให้มันได้อย่างนี้สิครับโอ้โห โอ้ no ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอาไงกูเอาอะไรนักหนาเนี่ยเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว พยายามแค่ไหน ให้พยายามแค่ไหน โอ้ความพยายามไม่เคยมีความหมายกับคนอย่าง โอ้ยเมื่อไหร่มันจะผ่านวะ ผ่านดิสงสารกูเลยจบด่านหนึ่งกูเลิกแล้วนะ ด่านหนึ่งกูใช้เวลาไปกี่นาทีเนี่ย30 กว่านาทีแล้วมั้ง เฮ้ย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เบื่อไหมฮะ เบื่อไหมฮะ อ๋อ ฟิตปังเดี๋ยวมา ฟิตฟิตปังฟิตฟิตปังฟิตฟิตปัง พักสายตาเธอนะคนดีหลับลงตรงนี้ที่ที่มีแต่เราสองคน สามคนสี่คนห้าคนผ่านเรื่องราวผ่านงานผ่านคนจบลงตรงนี้ ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้ อะไรไม่เล่นแล้ว